คุณมาทำอะไรที่บ้านของฉันคะ
มิ้น
คุณต้องการเงินใช่ไหมคะ รอบนี้ต้องการเท่าไหร่ ถ้าได้เงินแล้วเนี่ย ก็รีบออกไปจากบ้านของฉัน
มิ้น แม่ก็แค่อยากเห็นหนูมีความสุข
ขอบคุณ แต่เรื่องที่ทำให้ฉันไม่มีความสุขมาตั้งแต่เด็กจนโต ก็เพราะคุณไม่ใช่เหรอ
พอเถอะมิ้น วันนี้เรามาเคลียร์ปัญหานะ ไม่ได้มาทะเลาะกัน ป้าครับ ป้ามาที่นี่ต้องการอะไรเหรอครับ
มิ้น ตอนนี้แม่ก็แก่มากแล้วนะ สามวันดีสี่วันไข้อ่ะ แม่อยากให้หนูมาดูแล
ดูแลเหรอ คุณทิ้งฉันไปตั้งแต่เด็กๆ พ่อตาย แม่ก็ติดเหล้าติดการพนัน ติดผู้ชาย ถ้าไม่มีป้าออนช่วยฉันไว้ ป่านนี้ฉันคงตายไปแล้ว
แต่แม่เป็นคนให้ชีวิตแกนะ แกจะเนรคุณแม่เหรอ
ให้ชีวิตแต่ไม่เคยดูแล ทิ้งฉันอย่างกับหมูกับหมา แบบนี้ยังกล้าเรียกตัวเองว่าแม่อีกเหรอ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วค่ะ ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจ
ตำรวจงั้นเหรอ มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันเบ่งแกออกมา แกมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูฉัน
ตัวเองยังไม่ทำหน้าที่แม่เลย แล้วจะมาทวงบุญคุณอะไรกับฉัน ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจเข้ามา และจำไว้ด้วย ฉันไม่มีแม่เร็วๆแบบคุณ
จีมินแกพูดอย่างนี้ได้ยังไงฉันเป็นแม่แกนะ
มิ้น หยุดนะ
พวกแกสองคนจำไว้เลยนะ ทำกับแม่แบบนี้ระวังนะ เวรกรรมมันจะตามทัน
เวรกรรมเหรอ ถ้าอย่างนั้นทำไมเวรกรรมไม่ตามทันคุณบ้างล่ะ
พอเถอะมิ้นเราไปกันเถอะ
ไอ้ลูกอกตัญญู ไอ้เนรคุณ
มิ้น คุณโอเคไหม
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย
ไม่เป็นไรนะมิ้น คุณอย่าคิดมากนะ
ป้า นี่ป้าเป็นใครอะ
นี่แกเป็นใครอ่ะ แกเข้ามาบ้านฉันได้ไง
ฉันต้องถามป้ามากกว่า ว่าป้าเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ยังไง เพราะฉันอะเช่าบ้านหลังนี้แล้ว
นี่ยายมิ้น แกปล่อยให้คนอื่นเขาเช่าบ้านหลังนี้ได้ยังไงในเมื่อฉันยังอยู่ที่นี่เลย
คุณไม่ใช่แม่ของฉัน แล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นของฉันค่ะ ฉันจะทำอะไรก็ได้ คุณเคยอยู่แบบไหนอ่ะ คุณก็กลับไปอยู่แบบเดิมเถอะ
ได้ แกจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม และแกจะได้เห็นดีกัน
ไปค่ะ ออกจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว ถ้าป้ายังไม่ไป ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับป้าข้อหาบุกรุก
ยายมิ้น ยายมิ้นแกอยู่ไหนอ่ะ
คุณป้ามาหาใครคะ
ฉันมาหายายมิ้นฉันเป็นแม่ของเขา
มิ้นไม่อยู่หรอกครับคุณกลับไปได้แล้ว
ไม่ฉันไม่กลับฉันจะรอจนกว่ายายมิ้นมันจะออกมา
คุณป้าครับ คุณป้าปล่อยมิ้นเข้าไปเถอะแค่นี้ชีวิตเขาก็ลำบากมามากพอแล้ว
แกพูดแบบนี้ได้ยังไงฉันเป็นแม่ยายมิ้นนะฉันเปลี่ยนมันออกมาแล้วดูสิ่งที่มันทำกับแม่สิปล่อยให้แม่แท้ๆของมันต้องลำบากไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอนมันทำแบบนี้ได้ยังไงมีบ้านก็ไม่ให้แม่มันอยู่ เงินทองก็ไม่เคยให้ใช้มันไม่เคยดูแลชีวิตแม่มันเลย
คุณป้ามั่นใจแล้วเหรอครับ ว่าสิ่งที่คุณป้าพูดมันคือความจริงทั้งหมด ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ในตอนที่มิ้นเด็กๆคุณป้าหายไปไหนมาครับ คุณป้ารู้ไหม ว่ามิ้นเขาต้องอยู่บ้านเด็กกำพร้ามันทรมานมากแค่ไหน แล้วตอนนี้คุณป้าจะกลับมาทวงบุญคุณ ให้มิ้นเขากลับไปดูแลคุณป้าอย่างนั้นเหรอครับป้ากล้าเรียกตัวเองว่าแม่จริงๆเหรอครับ ที่ป้าพูดมาเมื่อกี้ป้าต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่ามิ้นเป็นผู้ร้ายสินะครับอ๋อตอนนี้ป้าแก่แล้วไม่มีที่จะไป ดูแลตัวเองไม่ได้ ก็เลยกลับมาทวงบุญคุณมิ้นสินะครับ บุญคุณที่ไม่เคยสร้างไว้ ตลอด ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา คุณป้าไปอยู่ไหนมาครับ ผมว่าคุณป้ากลับไปเถอะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณป้า เชิญครับ
อากาศนี่ร้อนจังเลย
มิ้น ถึงยังไงผู้หญิงคนนั้นก็ยังเป็นแม่มิ้นนะ ถ้าไม่มีเขา มิ้นก็คงไม่ได้เกิดมา ผมรู้เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาเขาเป็นคนผิด แต่ เอาแบบนี้ไหม เรามาช่วยเขาเป็นครั้งสุดท้าย จะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันให้เงินเขาไปสักก้อนหนึ่ง ให้เขาไปอยู่บ้านพักคนชรา แต่ถ้าคุณไม่สะดวกผมจัดการให้ก็ได้นะ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ